สวัสดีครับทุกคน อ่ะวันนี้นะครับ เจอเนี่ยนะ ซึ่งได้ยินข่าวดีนะครับ ทุกคนมาบอกผมนะครับ ซึ่ง ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนมาบอกผมแหละนะครับ ซึ่งข่าวดีวันนี้ ก็จะมาดูนะครับสำหรับ สิทธิเลือกตั้งนะครับ ทั้งตำบลทุกส่วนทุกสมส่วนเลย ทุกเขตนะครับ ทุกทุกเขตนะครับ มีเขตอะไรบ้างนะครับ จังหวัดที่เขาอยู่นะครับ คือกรุงเทพมหานครแล้วก็ต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็เขตที่เราเลือกตั้งนะครับ อืม ผมนะครับ อยู่สาขามีนบุรีนะ อยู่เขตมีนบุรี บ้านผมเองแขวงมีนบุรีเขตมีนบุรีนะ เออ แต่บางคนบอกว่าจะเช็คอย่างไรนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูทีละขั้นตอนเลย เพราะว่าหลายคนขอมาเยอะมากนะครับ ขอคอมเมนต์ขอมาเยอะมากเลยนะครับ จากเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับท่านผู้ชม โอเค ไปดูเลยนะครับ ไปดูเลยครับท่านผู้ชม ไป อ่ะ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเนี่ยทำการเปิดแอป Google ขึ้นมาเลยนะครับ เพราะว่าผม search หาไปแล้วนะครับ อ่ะ โดยพี่ โดยที่พิมพ์คำว่าเลือกตั้งนะครับ เช็คเลือกตั้งนะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทีละขั้นตอนกันเลยนะครับ มันจะได้เข้าใจง่ายนะครับ อ่า ดูตรงไอ้นี่นะครับ ดูตรงหน้าจอของผมเลยนะครับ พิมพ์คำว่าเช็คเลือกตั้งไปเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะพามา ให้ดูนะครับ ไปที่ กดไปที่ไปที่ตรงค้นหาก่อนนะครับ ไปที่ Google เลยนะครับ พิมพ์คำว่า เช็ค เลือกตั้ง นะ ผมกดเข้าไปนะครับ อ่า ของไอออกมานะ อ่า แล้วก็กดเข้าไปที่สำสำนักนะครับ บริการนะครับ ทะเบียนนะครับ นี่ครับ ดี ดอท โด อะไรเนี่ยที่ผมพูดมาอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะ จากนั้นเราก็ใส่ได้ที่บัตรประชาชนของเรานะครับ ผมก็ใส่ได้ที่บัตรประชาชนของผมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตหาเลขหาบัตรประชาชนแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะได้เข้าใจง่ายนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตหาแป๊บหนึ่งนะครับ จะได้เข้าใจง่ายกันเลยเนาะ นะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตใส่เลขที่บัตรประชาชนแป๊บหนึ่งนะครับ ผมจะได้ เอ่อ ผมจะได้เช็คให้ดูเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาต เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ อ่ะ กดค้นหาครับ เขาบอกว่าไม่พบสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ผลผลการตรวจสอบเนี่ยไม่พบสิทธิ์เลือกตั้งทำอย่างไรนะครับ ไม่พบข้อมูล ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ นะ คืออันนี้ตรวจสอบได้นะครับ ถ้าเรามีสิทธิ์เลือกตั้งก็มีสิทธิ์ได้นะ ถ้าใครไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งเราจะไม่สามารถเลือกที่เขตใดเขตหนึ่งได้นะครับ คือเราไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ โอเคเดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยวผมจะกรอกของเอ่อไอเดีย เดี๋ยวเดี๋ยว นะครับผมจะกรอกของแม่ผมแล้วกันนะมันจะได้เข้าใจง่ายนะครับ อ่ะกดค้นหาครับ นี่คือผลการตรวจสอบนะครับคือไม่พบข้อมูลนะครับ เอ่อเลือกตั้งเลยนะครับไม่พบข้อมูลผู้มีสิทธิ์เลย ผมไม่รู้ว่ามันมันจะเป็นยังไงเนาะ อ่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูต่อไปนะครับมันจะได้ อ่ะก็เป็นไงบ้างครับสำหรับเอ่อ ใครนะครับที่อยากจะเช็คสิทธิ์เลือกตั้งนะครับแต่ของผม <laughs> ไม่ได้เลยนะครับ โอเคเสียใจมากนะครับไม่ต้องเสียใจครับ <laughs> บอกตัวเองนั่นแหละครับไม่ต้องเสียใจไม่ต้องร้อง <laughs> จะได้เข้าใจง่ายนะครับว่าหลายคนบอกว่ามันไม่ได้ สิทธิ์ในตัวเลือก ที่อยู่ ตามบัตรประชาชนของเรา นะครับผมไม่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร นะ เออเข้าใจแล้วคิดว่าเข้าใจนะครับอืม นี่ครับคือผมทำการเช็คไปมันไม่ได้นะครับ มันมีอะไรก็เดี๋ยวจะมาแจ้งคืบหน้านะครับ อ่ะ เช็คของใครคนหนึ่งก็ได้นะครับหรือว่าเช็คตรงเลขที่ประชาชนของเราก็ได้นะครับเช็คได้หมดนะครับถ้าพ่อแม่ของญาติพี่น้องเราหรือว่าคนอื่นที่ยังไม่มีแอปพลิเคชันเอ้ยยังไม่มีโทรศัพท์นะครับเป็นโทรศัพท์แบบสมาร์ทโฟนรุ่นเก่านะครับแต่ว่าต้องการที่จะเช็คก็สามารถเช็คได้เลยนะครับตัวบัตรประชาชนตัวนี้ต้องมีเลขที่บัตรประชาชน นะถ้าเกิดพ่อแม่เราอยากให้เช็คนะครับเราก็เอาเลขบัตรที่บัตรประชาชนของพ่อแม่มานะครับเพื่อมาตรวจสอบอันนี้ได้นะครับอ่า โอเคเนาะมันจะได้เข้าใจง่ายนะครับลองทำดูนะ แต่มันจะติดเงื่อนไขตรงนี้นะครับก็คือการกรอกเลขที่บัตรประชาชนนะครับคือแสดงว่าเราต้องมีเลขที่บัตรประชาชนของเรานะครับถ้าเรารู้ของตัวเองนะครับสมมุติผมของผมรู้ของตัวเองอันนี้ผมไม่บอกนะอันตรายมากข้อมูลลวงลับเหลือเกิน <laughs> โอเคนะครับ ถ้าเกิดเอ่อพ่อแม่อยากให้เราอะ เช็คสิทธิ์เลือกตั้งนะครับของพ่อแม่เราก็ไปเอาเลขที่บัตรประชาชนของพ่อแม่มาถ้าพ่อแม่เราบอกนะ เราไปเอามาเลยนะครับผมนี่เอาของพ่อแม่มาเลยนะครับมันจะได้ดูแบบ สดๆกันดีนะครับผมก็เตรียมพร้อมมาแล้วนะครับผมก็เตรียมเลขที่บัตรประชาชนของผมมานะครับ ใครรู้ก็ ช่วยกันไปนะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับเผื่อเป็นแนวทางให้ทุกคนได้ชมสาระดีๆอีกเช่นเคยนะครับไปก่อน ไปแล้วนะครับฝากกดติดตามไปด้วยนะไปแล้วครับสวัสดีครับ